สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Candy Jar เป็นเรื่องราวของเด็กเรียนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วแต่วันหนึ่งเนี่ยพวกเขาต้องมาขึ้นเวทีโต้วาทีร่วมกัน แล้วจะรอดไหมมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องของเด็กมปลายสองคนนี้ ผู้ชายชื่อเบนเนตส่วนผู้หญิงชื่อโลนา ทั้งคู่เนี่ยเป็นหัวกะทิอันดับต้นๆของโรงเรียน ถึงแม้จะเก่งเหมือนกัน แต่พวกเขาไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ เรียกได้ว่าเป็นคู่กัดทั้งคู่เนี่ยมีความคิดทัศนคติ และความคิดเห็นตรงกันข้ามเสมอ นี่ก็มาขอให้ครูใหญ่ช่วยเลือกว่าใครจะเป็นประธานชมรมโต้วาทีที่มีสมาชิกกันอยู่สองคนก็คือเบนเนตกับโลนานั่นแหละค่ะ พวกเขาเลยเลือกไม่ได้ว่าใครจะเป็นประธาน และตอนแรกเนี่ยก็จะให้ครูประจำชมรมเลือก แต่ครูไม่อยากเลือกเพราะกลัวเด็กจะหาว่าลำเอียง เลยโบยมาให้ครูใหญ่ โลนากับเบนเนตเนี่ยก็อวดข้อดีของตัวเองกันเต็มที่ แต่ครูใหญ่ก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน เลยให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นประธานร่วมกัน ซึ่งก็ไม่มีใครยอม ครูใหญ่ก็เลยโบยไปให้ครูเคที่อีกที เธอเป็นครูที่ปรึกษาใจดีที่มีโหลลูกกวาดไว้ให้นักเรียนกินเต็มห้อง โลนากับเบนเนตเนี่ยต่างก็สนิทกับครูเคที่ไม่ว่ามีเรื่องอะไรพวกเขามักจะมาปรึกษาครูเสมอ แต่ก็มาปรึกษากันคนละรอบตลอด ครูเคที่เนี่ยเห็นด้วยกับครูใหญ่ที่จะให้พวกเขาเป็นประธานร่วมกัน ครูว่าพวกเธอควรเดินหน้าต่อและสนใจเรื่องการเข้าสอบมหาลัยดีกว่า นอกจากนี้เนี่ยครูยังเชียร์ให้โลนากับเบนเนตหาคู่เดทไปงานคืนสู่เหย้าและลองมีความรักแบบวัยรุ่นกันบ้าง แต่ทั้งคู่นะก็ไม่เอาด้วยฮะ พวกเขายังคงเถียงกันเหมือนเดิม เถียงกันจนครูชมรมปวดหัว อุตส่าห์มีสมาชิกใหม่มาสองคนกะจะสร้างบรรยากาศชมรมให้น่าอยู่ แต่ไอ้สองคนนี้เนี่ยดันเถียงกันไม่หยุด แถมโลนายังชอบพูดแขวะเรื่องที่เบนเนตบ้านรวยอีกต่างหาก แม่ของเบนเนตเนี่ยมีเส้นสายทางการเมือง รู้จักคนใหญ่คนโตเพียบ เธอดูแลลูกชายอย่างกับไข่ในหิน กินดีอยู่ดีและสปอยลูกเก่งมากๆ นี่เบนเนตก็กำลังเตรียมเข้าสอบมหาลัยเยลและเตรียมแข่งโต้วาที แม่ก็เชียร์เต็มที่และบอกกับลูกว่าอย่าไปสนใจเรื่องอื่น สนใจแค่หนุ่มหล่อในกระจกก็พอ ส่วนบ้านโลนาเนี่ยไม่ได้รวยเธออยู่กับแม่สองคน แม่หาเช้ากินค่ำแต่ก็สนับสนุนลูกสาวเต็มที่ โลนาเองก็กำลังเตรียมสอบเข้ามหาลัยฮาร์วาร์ดและยังต้องเตรียมโต้วาทีด้วยเช่นกัน แม่ของเบนเนตและโลนาเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเด็ก แต่พวกเธอไม่ถูกกันเท่าไหร่ ชอบแขวะกันเหมือนลูกๆเด้ในด้านของเบนเนตกับโลนาก็มาแข่งโต้วาที พวกเขาแข่งกันคนละรอบ แต่ทั้งคู่ก็ทำได้ดีมากๆ พูดใจความครบและรวดเร็วตามเวลา เนื้อหาแน่นจนคู่ต่อสู้เนี่ยประมาณหน้าซีดกันเลยทีเดียว และทั้งสองคนก็เอาชนะการโต้วาทีในครั้งนี้ได้สำเร็จ แต่งานนี้เนี่ยสองแฝดสมาชิกใหม่ถึงกับถามว่าทำไมโต้วาทีถึงพูดเร็วยิ่งกว่าแรปฟังแทบไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำก็เพราะมันมีเวลาจำกัดแค่แปดนาที แต่ต้องพูดเนื้อหาให้ครบ มันก็เลยต้องเร็วแบบนั้นแหละ ซึ่งนี่ก็เป็นมาตรฐานในการโต้วาทีในปัจจุบันที่ใครๆก็ทำกัน หลังจากแข่งโต้วาทีเรียบร้อย โลนากับเบนเนตเนี่ยก็เตรียมใบสมัครเข้ามหาลัย ทั้งเกรดเฉลี่ยและเรซูเม่ของพวกเขาเนี่ยเป๊ะสุดๆ ทั้งคู่เอาใบสมัครไปให้ครูเคที่ตรวจทานและติดสแตมป์ยืนยันให้ แต่ถึงจะเตรียมเอกสารเรียบร้อย พวกเขาก็ยังคงกังวล มากๆนี่ขนาดเบนเน็ตมีบารักโอบามาเซ็นยืนยันให้ก็ยังกังวลอีกเพราะครูเคที่ตรวจเสร็จโลนากับเบนเน็ตนะก็เอาใบสมัครมาส่งที่ตู้จดหมายของโรงเรียนเมื่อเรื่องเครียดๆผ่านไปแล้วหนึ่ง step แม่ก็คะยั้นคะยอให้โลนาแต่งตัวสวยๆไปงานคืนสู่เหย้าเธอแปลงโฉมเป็นสาววัยรุ่นสุดสวยแต่ใครจะไปงานสู่เหย้ากันล่ะโลนาแอบมาดูหนังคนเดียวเพราะเธอน่ะไม่ชอบเข้าสังคมและเป็นคนไม่มีเพื่อนซึ่งก็บังเอิญเจอกับเบนเน็ตที่แต่งรอมาดูหนังเช่นกันทั้งคู่เนี่ยต่างหนีงานเลี้ยงคืนสู่เหย้ามาดูหนังฆ่าเวลาและตอนขากลับเบนเน็ตก็อาสาไปส่งโลนาที่บ้านเพราะมันดึกแล้วโลนาก็ตกลงเพราะรองเท้าเธอหักและอากาศก็หนาวแต่กว่าจะได้กลับเนี่ยเบนเน็ตก็พาแวะมาซื้อของกินก่อนเขาชวนโลนากินเฟรนช์ฟรายและมิลเชคที่โลนาไม่เคยกินเพราะมันเป็นอาหารขยะแต่พอได้ลองกินเนี่ยมันก็ไม่เลวแถมยังรู้สึกผ่อนคลายอีกต่างหากและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ไม่ทะเลาะกันเช้าวันรุ่งขึ้นเบนเน็ตและโลนาก็มาแข่งโต้วาทีโดยมีแม่ๆมาให้กำลังใจทั้งคู่เนี่ยทำเต็มที่ตามที่ซุ่มซ้อมมาและงานนี้พวกเขาก็เจอกับสาวผมฟูที่ชื่อจัสมินเธอมาแข่งโต้วาทีที่ไม่เหมือนใครเธอพูดช้าๆและกล่าวถึงประสบการณ์จริงของตัวเองทุกครั้งที่โต้วาทีจนโลนาเนี่ยถึงกับเอื่อมและหาว่าจัสมินไม่ได้เรื่องทั้งพูดช้าและไม่ยกประเด็นหลักการมาพูดพูดแต่ประสบการณ์ตัวเองซึ่งเธอก็ไม่เคยชนะสักครั้งโลนาเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองจะชนะแน่นอนและในตอนประกาศผลแม่ของเบนเน็ตก็ได้พูดกล่าวบนเวทีแม่โลนาก็พูดแขวะให้แม่เบนเน็ตเสียหน้าทีนี้เนี่ยก็ไม่มีใครยอมใครทั้งคู่ต่างแขวะกันไปมาจนคนในงานดูออกลูกๆนี่ถึงกับเซ็งทีนี้นะการประกาศผลเลยเลื่อนออกไปและสุดท้ายเบนเน็ตกับโลนาก็ไม่ชนะการแข่งขันนี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่เก่งหรือเพราะแม่แขวะกันกรรมการเลยตัดสินให้พวกเขาแพ้พอเบนเน็ตกับโลนามาเล่าเรื่องนี้ให้ครูเคที่ฟังครูก็แนะนำให้พวกเขาลงแข่งแบบทีมแก้ตัวกันอีกครั้งในเดือนหน้านี่ครูเมามาโรงเรียนหรือเปล่าครับเนี่ยแค่ลำพังคุยกันธรรมดายังจะตีกันแทบตายแล้วจะให้พวกเราแข่งโต้วาทีงั้นละครูพวกเธอเป็นนักโต้วาทีที่เก่งทั้งคู่ถ้ารวมตัวกันแล้วชนะพวกเธอก็จะได้เรซูเม่ไปส่งมหาลัยเพิ่มพอมาคิดๆแล้วเนี่ยเบนเน็ตและโลนาก็ต่างได้ประโยชน์ทั้งคู่พวกเขาเลยตัดสินใจลองดูสักตั้งแต่แค่เริ่มซ้อมเนี่ยก็ตีกันกระจายค่ะขนาดตอนแข่งแค่ประกอบโต๊ะยังเถียงกันแต่พวกเขาก็เอาชนะรอบคัดเลือกมาได้แต่ถึงยังไงทั้งคู่ก็ยังไม่พอใจกับผลงานและยังกังวลว่าจะเข้ามหาลัยไม่ได้ครูแคที่เลยบอกกับเด็กๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกหนึ่งปีหรือสิบปีข้างหน้าเราไม่สามารถล่วงรู้ได้ลูกศิษย์ของครูทุกคนมีทั้งเข้ามหาลัยตามที่ฝันไว้ได้และไม่ได้แต่ทุกคนก็ออกไปทำอะไรและสร้างอะไรบางอย่างนั่นแหละคือชีวิตคำพูดของครูเคที่เนี่ยทำให้เบนเน็ตกับโลนาได้คิดและเมื่อวันประกาศผลสมัครเข้ามหาลัยมาถึงทั้งโลนาและเบนเน็ตก็ต้องผิดหวังเพราะพวกเขาไม่ผ่านแม่ของโลนาเนี่ยเข้าใจและให้กำลังใจลูกส่วนแม่ของเบนเน็ตเนี่ยร้อนรนพยายามใช้เส้นสายหาทางให้ลูกเข้ามหาลัยเยลให้ได้แต่เบนเน็ตไม่ยอมแค่เข้ามหาลัยเยลไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาหมดอนาคตสุดท้ายสองแม่ลูกก็เลยทะเลาะกันในเช้าวันจันทร์ทั้งโลนาและเบนเน็ตก็ต่างมารอพบครูเคที่เพื่อบอกเรื่องผลสอบแต่พวกเขาก็ต้องเจอกับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเศร้านั่นคือครูเคที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำเอาทั้งคู่ไปไม่เป็นและนั่งร้องไห้ หลังจากเสร็จงานศพครูเคทีเบนเนตก็คิดอะไรได้มากขึ้นเขามาชวนให้โลนาลองใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นปกติบ้างพวกเราไม่เคยไปปาร์ตี้ไปเที่ยวเล่นหรือมีเพื่อนเลยพวกเราเอาแต่คลุกอยู่ในห้องสมุดอ่านหนังสือทำข้อสอบฉันกลัวว่าสุดท้ายแล้วชีวิตแบบนี้จะวนมาฉายซ้ำตอนมหาลัยพอได้ฟังเนี่ยโลนาเองก็เก็บมาคิดเธอกลับบ้านมาถามแม่ว่าแม่ของเบนเนตเนี่ยมีข้อดีอะไรที่แม่ชอบซึ่งแม่ก็บอกความลับว่าแม่ลงคะแนนเลือกตั้งให้แม่ของเบนเนตเพราะเธอเป็นผู้หญิงที่เก่งแถมยังเป็นแม่ที่ดีเธอรับเลี้ยงเบนเนตลึกๆแล้วเนี่ยแม่ของโลนากับแม่เบนเนตก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ในเช้าวันต่อมาเบนเนตกับโลนาตัดสินใจมาบอกครูชมรมว่าพวกเขาจะยกเลิกการแข่งโต้วาทีระดับรัฐเลยเจอครูด่าไปหนึ่งทีนี้ละสามัคคีเห็นตรงกันเชียวนะถ้าพวกเธอแข่งชนะระดับรัฐพวกเธอจะมีโปรไฟล์ดีที่จะไปเข้ามหาลัยอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่ลงแข่งพวกเธออาจจะเสียใจทีหลังที่ปล่อยโอกาสนี้ไปสุดท้ายทั้งคู่ก็ตัดสินใจลงแข่งตามเดิมพวกเขาพากันมาติวโต้วาทีที่บ้านกันและกันบ้านโลนาบ้างบ้านเบนเนตบ้างไอตอนไปติวบ้านโลนาเนี่ยเบนเนตติดใจคุกกี้ที่แม่โลนาทำมากๆถึงขนาดเลิกกินช็อกโกแลตที่แม่ตัวเองซื้อมากันเลยทีเดียวแม่ที่แอบดูอยู่เนี่ยงงเลยฮะและไม่ว่าทั้งคู่จะไปติวกันที่ไหนก็ต้องเอาคุกกี้แม่โลนาไปกินตลอดโลนากับเบนเนตเนี่ยดูเข้าขากันเรื่อยๆทั้งคู่เริ่มรู้สึกดีต่อกันจนเผลอจูบกันแต่โลนาก็หยุดความรู้สึกนี้ไว้เพราะเธอยังไม่พร้อมและคิดว่าเป็นเพื่อนที่เกลียดกันอย่างเดิมดีกว่าแต่เบนเนตกลับรู้สึกแย่เพราะเขาหลงรักโลนาเข้าแล้วในด้านแม่ของเบนเนตก็บังเอิญมาซื้อกาแฟในร้านที่แม่โลนาทำงานอยู่พอเจอหน้าก็มีเหน็บแนมกันเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นแม่เบนเนตก็ขอสูตรทำคุกกี้จากแม่โลนาแม่โลนาก็ยินดีให้ตกดึกแม่เบนเนตเลยทำคุกกี้ไว้ให้ลูกชายเบนเนตที่กลับมาเห็นก็งงเลยฮะแม่ซื้อมาจากร้านขนมฝรั่งเศสเหรอ No แม่ทำเองแม่สั่งออนไลน์แง่ๆไม่ก็บอกว่าแม่ทำเองอย่าพึ่งเข้าไปในครัวล่ะมันเละมากและเมื่อเบนเนตลองชิมเขาก็ขอบคุณที่แม่ทำให้แล้วก็ถึงวันแข่งโต้วาทีระดับรัฐโลนากับเบนเนตก็ทำเต็มที่ตามที่ซ้อมกันมาอย่างดีไม่มีตกหล่นจนได้เข้ารอบชิงพวกเขาเจอกับทีมจัสมินซึ่งทีมจัสมินได้พูดก่อนเธอยังคงไม่มีโน้ตบุ๊กเพื่อดูสคริปต์และยังคงพูดช้าๆจากประสบการณ์ของตัวเองเช่นเดิมจริงๆแล้วพวกเราไม่ควรมาอยู่ที่นี่พวกเราควรทำงานเพราะพวกเราไม่มีเงินพอที่จะมายืนตรงนี้ถามจริงๆพวกคุณอยากทิ้งวันเสาร์เพื่อมาโต้วาทีนโยบายของรัฐหรอสิ่งที่พวกเราจะเสนอก็คือการคัดเลือกคนเข้ามหาลัยทำไมต้องวัดจากการโต้วาทีที่เปลี่ยนหนุ่มสาวให้กลายเป็นหุ่นยนต์ทำไมอนาคตของพวกเราต้องขึ้นอยู่กับเกรดเฉลี่ยการสอบวัดระดับและการบำเพ็ญประโยชน์พวกคุณอยากให้เราเข้ามหาลัยดีๆแต่ใครจะมาสนับสนุนเงินทุนเด็กบ้านจนอย่างเราล่ะเมื่อพูดจบเนี่ยคนก็ปรบมือกันทั้งห้องและพอถึงตาของโลนาเธอก็หยิบโน้ตบุ๊กพร้อมกับพูดโต้แย้งข้อเท็จจริงของฝ่ายตรงข้ามแต่เมื่ออ่านอย่างรวดเร็วไปได้สักพักเธอก็หยุดแล้วก็ก้มไปดูรูปที่เบนเนตวาดให้พร้อมกับข้อความว่าขอให้สนุกเธอเลยเลือกที่จะปิดโน้ตบุ๊กและพูดช้าๆคุณรู้อะไรไหม จัสมินพูดถูก เราเป็นหุ่นยนต์จริงๆ ให้ฉันเล่าอะไรให้ฟังละกัน การเข้ามหาลัยมันไร้สาระ แต่ฉันไม่ควรพูดอย่างนั้น เพราะฉันยังเข้าที่ไหนไม่ได้เลย ฉันใช้ชีวิต สิบแปด ปีเพื่อค้นคว้าข้อมูล จดบันทึกและโต้วาที ฉันพูดด้วยความเร็ว สี่ร้อย คำต่อนาที และพ่นข้อเท็จจริงออกมาเท่าที่จะทำได้ ฉันทำทุกอย่างที่ฉันคิดว่าฉันจำเป็นต้องทำ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ผลตอบแทนก็คือจดหมายปฏิเสธของมหาลัยซองใหญ่ ข้อเท็จจริงอยู่เหนือเหตุผลจริงไหม แต่ถ้าฉันทำพวกนี้แล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆล่ะ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยโลนาก็หยุดและหันไปมองเบนเนต เบนเนตเลยลุกขึ้นพูดต่อ ทีมจัสมินก็ทำเหมือนพวกเราตลอดทั้งปี แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือพวกเธอไม่กังวลและกดดันว่าจะต้องชนะเหมือนพวกเรา และเลือกทำสิ่งอื่นที่สำคัญกว่านั่นก็คือการสื่อสาร ชีวิตในปีข้างหน้าทำผมกลัวหัวหด ผมไม่รู้จะไปทางไหน จะทำอะไรและผมจะเป็นอะไร แต่การมาที่นี่ผมมีความสุข บางทีมันก็คุ้มค่านะ ที่ได้เห็นพวกจัสมินมาที่นี่ และปลดปล่อยหุ่นยนต์สองตัวให้ได้เป็นอิสระ เพื่อที่เราจะได้หยุดพูดใส่กันและกัน แต่หันมาพูดคุยด้วยกัน พอลูกๆพูดจบสองแม่ก็ลุกขึ้นยืนปรบมือให้ และเมื่อถึงตอนประกาศรางวัลผู้ชนะประจำรัฐ นั่นก็คือโรงเรียนของจัสมิน ครั้งนี้โลนาและเบนเนตต่างไม่เสียใจที่พ่ายแพ้ แล้วตั้งแต่วันนั้นชมรมโต้วาทีที่โรงเรียนก็มีคนมาสมัครเพียบ เพราะกฎการโต้วาทีได้เปลี่ยนไป โลนาเองก็ปลดปล่อยความเคร่งเครียดไปเช่นกัน เธอกล้าที่จะเป็นอิสระจากกรอบเดิมๆ เบนเนตเองก็ด้วย แล้วหนังก็จบลงที่ทั้งคู่ พากันแต่งตัวสวยหล่อออกไปดูหนังฆ่าเวลากันอย่างมีความสุข เพื่อรอให้งานเต้นรำที่โรงเรียนจบลง เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Candy Jar เป็นหนังที่พูดถึงเด็กเรียนที่เคร่งเครียดจนไม่มีสังคมไม่มีเพื่อน เรียกได้ว่าหุ่นยนต์ดีๆนี่เอง แต่เมื่อวันหนึ่งที่พวกเขาได้เป็นอิสระจากกรอบเดิมๆ พวกเขาก็ค้นพบความสุขที่แท้จริง สุดท้ายแล้วทุกอย่างต้องมีความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ